อยากเห็นโปรไอ้เหี้ยเอ้ย
เล่นที่ร้านเนี่ยใครใช้โปรนี่ตบดินเลยนะ
หืม
เล่นที่ร้านอะ
กูไม่กล้าผ่านทางนั้นเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันแน่นหมด
ไม่เคยแค่ไม่เคย เออเหี้ยมันโปรจริงด้วยไอ้เหี้ย อยู่บนหลังคาเลยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลการ์ด ทำอะไรอยู่ ไอ้ ดูหนังอะไม่แน่กูก็ไม่ได้ไปดูละ